เราอยากรู้จักพี่ตั้มแล้วก็งานของพี่ตั้มอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับ ถ้า มีอะไรอยากเล่าให้เราฟังหน่อยนะครับ เริ่มจากอยากรู้จักพี่ตั้มก่อนว่า โตมายังไงใช้ชีวิตมายังไงแล้วมาสนใจการเมืองยังไงครับผม
ก็เป็นเด็กกรุงเทพครับโตมาแถวแถว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจริญกรุงบางรักสาธุประดิษฐ์อะไรเงี้ยครับอยู่แถวๆนั้นก็
คนจีน
ไม่ไม่ไม่ อ่า
ย่านคนจีน
เออย่านคนจีนแต่ว่าไม่ได้มีเชื้อจีนครับอยู่แถวๆนั้นก็โตมาแถวๆนั้นก็เรียนอยู่แถวๆนั้นจนมัธยมอะครับแล้วก็ จนมหาลัยก็ อยู่แถวนั้นแล้วก็ไปไปมาๆพอพ่อแม่เลิกกันก็ไปอยู่พระประแดงบ้างอะไรเงี้ยครับสมุทรปราการอะไรเงี้ยครับก็อยู่แถวๆนั้นแล้วก็ ยังไงอะ คือมีความรู้สึกตั้งแต่เด็กๆอะครับ เอาความเป็นไปเป็นมาก่อนเนาะ <laughs> ก็นะครับก็อยู่แถวๆนั้นนะครับแล้วก็อยู่ใช่อยู่ย่านคนจีนแล้วบังเอิญว่าช่วงย่านที่ผมอยู่อะ ก็มีอิสลามด้วย ก็โอ้หลายหลายไอ้นี่เลยครับทั้งจีนไทยอิสลามแล้วบ้านผมคือตอนเด็กๆเรียนโรงเรียนอิสลาม แต่บ้านผมอยู่ใกล้วัดไทย ก็ครับก็เลยโอ้มีความเห็นอะไรที่มันแบบแตกต่างกันเยอะ ก็สนุกดีครับตอนเด็กๆมีอะไรที่แตกต่างแล้วก็ คือพอตอนนั้นอ่ะมันก็เลยคิดได้อย่างหนึ่งว่าเฮ้ย ประเทศเรานี้แม่งหลากหลายดีว่ะเออเนาะแบบเหมือนได้ผมเรียนโรงเรียนอิสลามแต่บ้านอยู่ใกล้วัดอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบ contrast กันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนไทยที่อยู่ในชุมชนคนจีน เพราะว่าแถวนั้นคนจีนเยอะใช่ไหมครับมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันหลากหลายดีเนาะตอนที่ผมอยู่อะครับ ตอนนั้นครับ
แล้วชีวิตมันยังไงถึงสนใจติดตามประเด็นสถานการณ์บ้านเมืองครับ สนใจมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังแนวคิดมาบ้างหรือเปล่า
คือสนใจอ๋อไม่ไม่ไม่ครับแม่เป็นข้าราชการแต่ว่าแม่ไม่ได้ปลูกฝังเรื่องการเมืองพ่อ ก็อยู่กับ พ่อได้สักพักหนึ่งแล้วก็แยกทางกับแม่ใช่ไหมก็อยู่กับแม่ก็ไม่ได้สนใจแม่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองนะครับแต่ว่าผมเริ่มมาสนใจเรื่องการเมืองจริงๆเนี่ย คือช่วงที่อยู่ มัธยมต้นนะครับมัธยมต้นเริ่มอ่านหนังสือเยอะเริ่มแบบ อ่านปรัชญาอ่านนู่นอ่านนี่อ่านนั่นก็อ่านไปแล้ว พอเริ่มอ่านหนังสือแล้วมันจะเริ่มตั้งคำถาม มันจะมีการเปรียบเทียบ ทั้งอ่านหนังสือด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็ชอบดูหนังฝรั่ง ก็ดูหลายเรื่องก็ เริ่มมีการเปรียบเทียบระหว่างสังคม สังคมไทยแล้วก็สังคมในหนังแล้วก็หนังสือ ที่เราอ่านนะครับมันก็เริ่มเปรียบเทียบเริ่มแบบตั้งคำถามเยอะกับสิ่งที่เราเจอกับ กับวัฒนธรรมเรากับวัฒนธรรมเมืองนอกเรากับเรื่องเสรีภาพของเราอันนั้นคือในเรื่องในด้านสังคมก่อนนะครับก็ยังไม่เข้าการเมืองเต็มที่พอเริ่มโตขึ้นอีกหน่อยเริ่มเรียนหนังสือเข้ามหาลัยเนี่ยมันก็จะเริ่มอ่านแล้วก็ตอนนั้นทำงานด้วยเรียนด้วย เราก็เริ่มมี ก็สนใจเริ่มสนใจการเมืองเริ่มตั้งคำถามแล้วเราก็เริ่มรู้คำถามว่าเริ่มรู้ปัญหาว่าพอเราเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเห็นปัญหาในระดับสังคมนะครับ มันจะทำให้เรามองเห็นปัญหาว่าโครงสร้างไปเรื่อยๆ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  แล้วยอดบนสุดของปัญหาเนี่ยตรงนั้นนะครับเราจะรู้ว่ามันคืออะไร มันคืออะไรพอรู้นั้นแล้วก็เลยอ่ะโอเคงั้นก็คงต้องแบบ เหมือนพอเรารู้ว่ายอดบนสุดของพีระมิดปัญหาของประเทศเราเนี่ยมันคืออะไรเราก็เริ่มมองไปที่สนใจเรื่องการเมือง เพราะว่าการเมืองมันก็เป็นการเข้าสู่อำนาจอย่างหนึ่งของประชาชนใช่ไหมครับ เริ่มศึกษา ปีเดือนตุลาปี19เริ่มอะไรเงี้ยครับก็ไปเริ่มดูอะไรต่างๆแล้วก็ แต่ว่าที่จริงๆจังๆเลยที่ออกมาเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองเลยก็คือหลังรัฐประหาร ปี57
ครับ
ครับก็ เข้าม็อบบ้างอะไรบ้างไปกับจ่านิวบ้างอะไรเงี้ยครับตอนนั้น
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมต้นเริ่มอ่านหนังสือทางสังคมการเมืองเนี่ยแสดงว่า มันสนใจด้วยตัวเองแหละคือเป็นคนที่มีความสนใจอย่างนี้อยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยน่าจะยังไม่มีฟ้าเดียวกัน อ่านอะไรฮะโตมากับหนังสือทำนองไหน
เอาโหมันนานแล้วเนาะ ตอนนั้นอ่าน โอ้ผมจำไม่ได้มันอ่านหลายเล่มมากมันคือ
มีอะไรที่มันส่งผลต่อความคิด หรือว่าความรู้สึกเราในตอนโตมาไหมครับ
คือจริงๆแล้วอะครับ มันคงจะบอก ไม่ได้ตรงๆว่าอะไรเป็นเล่มไหนเป็น turning point อะไรของชีวิตอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ
มันหลายๆอย่างมันรวมๆกันมากกว่านะครับหลายๆอย่างรวมๆกัน มันก็เลยทำให้ตั้งคำถามอย่างแบบ ตอนนั้นก็มี อ่ะอย่างนิยายเรื่องนึงนิยายแบบโจนาธานลิวินสตันเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
รวมกับหนังที่ โรบินวิลเลียมเล่นโรบินวิลเลียมที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับผมจำไม่ได้แล้วเกี่ยวกับกวีอะไรเงี้ยครับมันเป็นโรบินวิลเลียมเล่นเล่นเป็นครูอะไรเงี้ย
ที่เป็นครู
เล่นเป็นครู
ช่วยหน่อยช่วยชื่อหนัง
เล่นเป็นครูเดทอะไรสักอย่างหนึ่ง
Dead Poet Society ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่นแหละครับ
ครับ
คือมันก็กลายเป็นอันนั้นคือเรื่องนั้นแม่งทำให้ตั้ง คำถามระบบการศึกษาเรา
อืม
ว่า เชี่ยที่กูอยู่นี่แม่งใช่เหรอวะ
ครับ
ที่เราเจอ ที่คนในระบบการศึกษาที่ครูบาอาจารย์เขาสอนเราแล้วก็ที่เขาปฏิบัติกับเราอ่ะ แม่งใช่เหรอวะ
อืม
อันนั้นคือตอนเป็นเด็กอ่ะมันจะเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งใกล้ตัวก่อน
อืม
มันจะคงยังไม่ถึงแบบสังคมการเมืองอะไรนะครับตั้งคำถามกับสิ่งใกล้ตัวกับครูบาอาจารย์กับผู้ปกครองเรากับรถเมล์กับสาธารณะที่เราเจอระบบขนส่งอะไรต่างๆแล้ว มันก็มีคำถามว่าที่มันอยู่ที่เราอยู่เนี่ยมันใช่เหรอวะมันดีแล้วเหรอวะ
ครับ
แล้วมันทำให้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ
อืม
เนี่ยครับตั้งแต่ตอนเด็กๆก็จะคือข้อดีของผมอย่างนึงและน่าจะเป็นข้อดีอย่างเดียวในชีวิตก็คือผมเป็นคนชอบตั้งคำถาม
อืม
คือเจออะไรผมก็สงสัยไว้ก่อนว่าแม่งใช่เหรอวะผมจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยหูเบาอะครับ ก็น่าจะตั้งแต่เด็กๆก็เวลาเราต้องยืนเคารพเพลงอะไรยาวๆเราก็ต้องตั้งคำถามว่า
อืม
ที่อื่นแม่งไม่เห็นทำเลยวะ
อืม
ทำไมต้องเคารพธงชาติเช้าเย็นวะ เราก็ไปดูสังคมอื่นเขาก็ไม่ทำไปหาข้อมูลในห้องสมุด ทำไปทำไมวะ
อืม
ทำแล้วมันปลูกฝังความรักชาติผมก็นึกในใจว่าผมแม่งก็ทำตั้งแต่อนุบาลจนป่านนี้ผมก็ไม่เห็นจะมีความรู้สึกอะไรกับชาติเลยเพราะว่ามัน ไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้ชีวิตประจำวันอะไรกับเราคือเราจะตั้งคำถามในสิ่งที่แล้วเราพอผมเป็นเด็กๆกับผมเริ่มมีความรู้สึกอีหยังวะกับสังคมเนี้ยแม่งตั้งแต่ม.3 พอเริ่มคำถามมากๆคำถามมากๆว่าแบบ เฮ้ย ไอเพลงยาวๆที่แม่งยืนเคารพกันอยู่เนี่ย
อืม
เพื่อ ธงเพลงชาติไทยเพื่อเข้าไปโรงหนังต้องยืนเคารพเพื่อ
อืม อืม
คือมันตั้งคำถามอะไรหลายอย่างมันเพื่ออะไรมันเพื่ออะไรมันเพื่ออะไรตอนนั้นตอนเด็กๆครับคือตอนเด็กๆมันไม่รู้จักคำว่า พาปากันดา
อืม
อะไรเงี้ยยังไม่รู้จักนะครับ แต่เรารู้จักโดยพื้นฐานโดยสันดานแล้วเป็นคนชอบตั้งคำถามกับอะไรก็แล้วแต่แม่งรถติดอย่างเงี้ยก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่มันดีกว่ารถเมล์เหรอวะมันไม่มีอะไรที่ดีกว่าบนถนนอะไรเงี้ยก็คือการตั้งก็คือนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งเดียวที่ดีที่สุดในชีวิตผมสำหรับตัวผมก็คือการรู้จักตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเจอสงสัยกับมันทุกอย่างว่าสังคมที่เราอยู่แล้วมันเกิดการเปรียบเทียบ
ครับ
ไม่ว่าเราจะไปอ่านหนังสือ หรือแม้แต่ดูหนังฝรั่งพวก coming of age พวกเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วมาเปรียบเทียบ เราก็มองว่าเฮ้ย ไอ้ทรงผมนักเรียนเนี่ย
อืม
ที่เราตัดอยู่เนี่ยกับฝรั่งที่มันอยู่ไฮสคูลที่มันเรียนรุ่นเดียวกับเราอะ
อืม
แม่งไม่เห็นต้องดัดทรงนักเรียน แม่งไม่เห็นต้องใส่ชุดนักเรียนอย่างเงี้ยคือมันเป็นการตั้งคำถามกับสิ่งประจำวันที่เจอรอบตัว ในหนังฝรั่งแม่งไม่เคยเห็นครูเนี่ยถือไม้เรียวตีเลย แต่แบบในชีวิตจริงประเทศไทยแม่งตีอันนี้คือฝรั่งแม่งแปลกหรือกูแปลกวะ
ครับ
ว่าแบบเฮ้ยสังคมฝรั่งแม่งแบบ ไม่เห็นมีใครถือไม้เรียวชี้หน้านักเรียนเธอนู่นนี่เธอนี่เธอนั่นแต่สังคมไทยนี่คือ แม่งกลายเป็นเรื่องปกติอะความรุนแรงในสังคมแม่งกลายเป็นเรื่องปกติตอนนั้นผมก็ตั้งคำถามว่า เฮ้ยเราคือประเทศแม่งเจริญกว่าเราโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เรียวกำราบเด็ก หรือให้เด็กสยบยอมต่ออำนาจอะไรเนี้ย
อืม
แต่แม่งเจริญกว่าเราแล้วแสดงว่าสิ่งที่เราอยู่นี่แม่งใช่เหรอวะมันถูกเหรอวะ
อืม
ครับก็คือ
ครับ
ตอนเด็กๆอะครับมันก็นั่นแหละครับเขาเรียกว่า คือตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวทุกสิ่งทุกอย่างคือจะถามอะไรจะพูดอะไรเนี่ยแม่งกลัวไปหมดเพราะกลัวผู้ใหญ่ไม่พอใจกลัวครูไม่พอใจคือมันเหมือนเป็นสังคมเด็กที่โดนกดทับ
อืม
คือหรือแม้แต่อาจจะแบบ สมัยตอนมัธยมอาจจะคือเรียนโรงเรียนค่อนข้างมีชื่อเสียงนิดนึงนะครับก็ยังไม่พ้นเรื่องแบบ อำนาจนิยมในโรงเรียนครูแม่งก็ถือไม้เรียวตีอะไรเงี้ยครับ
ยิ่งโรงเรียนมีชื่อเสียงนี่เขาอาจจะยิ่งต้องมีเพลงยาวๆให้ยืนนะ <laughs> เพลงโรงเรียนอ่ะเพลงโรงเรียนเพลงโรงเรียนนะครับ
ในโรงเรียนเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนทุกวันศุกร์
อืม
ทุกวันศุกร์ซึ่งก็ตั้งคำถามว่าเพื่อ
ครับ อืม ครับ
ทิวซ้นงามเนี่ยผมยังร้องได้ ผมก็แบบแม่งโคตรไร้สาระเลยตอนนั้น
ครับ
แล้วที่แบบว่าที่เป็นแบบว่ามีความรู้สึกว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้คำภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไอ้ที่ว่าแบบเหมือนเราเจอเหตุการณ์ร้ายๆแล้วแม่งฝังใจเรามาตลอดชีวิตแล้วแกะยังไงก็ไม่ออกกับเหตุการณ์นั้นนะครับ คือมันมีเหตุการณ์ตอนหนึ่งตอนที่ตอนนั้นผมอยู่เจริญกรุงถนนตกใช่ไหมครับคือจริงๆอ่ะจากถนนตกมาโรงเรียนพูดชื่อโรงเรียนได้ไหม
ได้ทำไมพูดไม่ได้
เรียนวัดสุทธิ
ครับ
เออคือจาก
ร้องเพลงมาแล้วขนาดนี้ ครับ
คือแม่งจากถนนตกจากบ้านมาโรงเรียนอ่ะผมว่าประมาณ6-7 โลอะกันนะมันไม่ได้ไกลมากโรงเรียนอยู่เกือบจะถึงสาทรเนี่ยยังไม่ถึงดีนะครับเลยถนนจันทร์ไปหน่อย
ครับ
แต่มันเป็นอะไรที่รถติดมากวันนั้นมันเป็นอะไรที่รถติดมากแล้วทุกคนน่ะเด็กวัดสุทธิจะรู้ทุกคนว่าถ้ารถติดอย่างเงี้ยมึงต้องลงเดิน
อืม
ไม่งั้น9 โมงเผื่อมึงไม่ถึงโรงเรียน
ครับ
ครับอ่ะลงเดินตั้งแต่วัดลาดสิงขอนเดิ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 น คือวันนั้น คนที่มาโรงเรียนสายเยอะ แล้วมีความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่ามึงต้องเกิดอุบัติเหตุอะไรข้างหน้าหรือต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมีอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วทุกคนก็มาโรงเรียนก็มาแล้วก็มีครูมาที่แบบเหมือนครูฝ่ายปกครองเนี้ยเขาก็มาเขาจะตีผมก็บอกเฮ้ยอันนั้นตอนนั้นอยู่ม.3นะครับก็บอกว่าครูครับอันเนี้ยคือผมแม่งเทอมเนี้ย ผมไม่เคยมาสายเลยแล้ววันเนี้ยมันมาสายมันมีอุบัติเหตุคือผมไม่ได้อยากให้มันเกิดไม่อยากมาสายไม่ได้อยากเฮี้ยวอยากอะไรไม่ได้อยากมาผิดแบบไม่ได้อยากมาฝืนกฎโรงเรียนอะไรเงี้ย
ไม่ได้ความผิดเราอ่ะ
แล้วก็มีรุ่นพี่ผมไม่รู้มอะไรแต่รู้ว่ามันอยู่มปลายเพราะผมมันยาวกว่าผม แม่งไม่พูดอะไรเลย ผมก็มีความรู้สึกว่า เชี่ยมึงโตกว่ากูมึงคุยกับมันหน่อยดิคุยหมายถึงคุยกับอาจารย์หน่อยดิว่าแบบมึงรถมันติดเนี่ยมึงแก้ตัวหน่อยดิมึงไม่ได้แก้ตัวแบบมึงอย่างน้อยมึงก็ได้เป็นตัวแทนของกูเนี่ยรุ่นน้องมึงเนี่ยมึงพูดกับมันหน่อยดิว่ารถมันติดเนี่ยเดินมาเนี่ย10 กว่าคน20 กว่าคนเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยแม่งไม่พูดอะไรก้มหน้าให้เขาตี ผมก็เฮ้ยอะไรวะมึงเป็นรุ่นพี่มึงยังไม่พูดเลยผมก็บอกจานนี่รถมันติดจานออกไปยืนดูเนี่ยออกไปเดินยืนไปยืนตรงหน้าประตูโรงเรียนมึงออกจากกะลามึงนั่นเนี่ยไปยืนหน้าประตูโรงเรียนเนี่ยมึงรู้ว่ารถมันติดแล้วเด็กที่เด็กมันเดินมา20-30 คนเนี่ย มึงจะตีมึงบ้าเปล่ารถมันติดมันมึงเอ๊ะที่ว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแม่งไม่เอ๊ะ